แนะนำช่อง RPM Nation ช่องของคนรักรถที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกของยนตรกรรมแบบใกล้ชิดทั้งรีวิวรถใหม่ รถหรูรถแต่งและเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดอย่างละเอียดครบถ้วน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถ SUV สายลุยระดับพรีเมียมอย่าง Land Rover Defender 110 รุ่นปี 2025 ซึ่งยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของความแข็งแกร่งและความคลาสสิกในแบบฉบับ Defender ที่มีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและสมรรถนะในการขับขี่บนทุกเส้นทาง Defender 110 ปี 2025 มาพร้อมการออกแบบที่เน้นความแข็งแกร่งแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน โครงสร้างตัวถังแบบอลูมิเนียมโมโนคออกที่มีความแข็งแรงทนทานและลดน้ำหนักของตัวรถ ช่วยให้การควบคุมรถในทุกสภาพถนนมีความเสถียรยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่พร้อมระบบแมทริกช่วยเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืนกระจังหน้าถูกปรับใหม่ให้ดูดุดันและมีมิติขึ้น พร้อมหลังคาที่สามารถเลือกแบบเปิดพาโนรามิกได้สำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่แบบเปิดโล่ง ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Defender 110 2025 ถูกออกแบบให้หรูหราและใช้งานได้จริงด้วยวัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานหนักและสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอสัมผัส Pivi Pro ขนาด 11.4 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงมีระบบนำทางที่สามารถอัปเดตแบบเรียลไทม์ เบาะนั่งหุ้มหนังเกรดพรีเมียมปรับไฟฟ้าทุกตำแหน่ง พร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกแบบ 40 20 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระ ในด้านสมรรถนะ Defender 110 ปี 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นเครื่องยนต์ ทั้งแบบเบนซิน P300 P400 และ Plug-in Hybrid P400e ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 404 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD และระบบ Terrain Response 2 ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ตามสภาพพื้นผิวอัตโนมัติ ระบบช่วงล่างแบบถุงลมสามารถยกตัวรถให้สูงขึ้นหรือลดลงตามความต้องการ โดยมี ground clearance สูงสุดถึง 291 มิลลิเมตร สามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 900 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับสายลุยตัวจริงที่ต้องการรถที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ฟีเจอร์ความปลอดภัยใน Defender รุ่นใหม่นี้ยังครบครันด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรระบบกล้อง 360 องศาพร้อมระบบตรวจจับวัตถุรอบคัน ทำให้มั่นใจได้ในทุกการเดินทางไม่ว่าจะในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย Land Rover Defender 110 ปี 2025 จึงเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหา SUV หรูที่มีความสามารถแบบรถออฟโรดแท้ๆ พร้อมการออกแบบที่เหนือระดับและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตในเมืองหรือต้องออกเดินทางผจญภัย รถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ ถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ รีวิวแบบจัดเต็มและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวงการยานยนต์ ฝากกดติดตามช่อง RPM Nation เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสนับสนุนเราในการนำเสนอเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยครับ